สวัสดีครับผมบอมมังกรดำนะครับ ก็วันนี้จะพาทุกท่านไปทำเกษตรนะครับ หลังจากที่ว่าเราไปศึกษาดูงานของลุงโทนี่แล้วก็พา น้องเจ้าของวันเกิดน้องพีของเรานั่นเองนะครับ คลิปล่าสุดไปขับรถแว้นนะครับ วันนี้จะอยู่บ้านนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ การทำการเกษตรนะผมก็ทำมาหลาย อี พี แล้ว มึงถ่ายนิ่งๆดิโอ้ แม่งดิ้นไปดิ้นมาแล้วไปนั่งเคี้ยตากแดดเรามาถ่ายเนี่ยในร่มเนี่ย เออ โง่คูณสองเลยวันนี้นะครับ ผลงานปลูก ลำไย นี่ครับอย่าดึงนะครับถ้าเกิดมันขึ้นมาข้างๆในอันเนี้ยอย่าไปดึงนะเดี๋ยวรากมันจะขาดนะครับผม เมื่อกี้ตากล้องก็ดึงไปนะครับไม่รู้รากขาดหรือเปล่านะครับผม อันนี้มาดูใกล้ๆครับ ไม่ต้องดูหน้ากูหลายแล้วหน้ากูไม่มีอะไรดู นี่เราก็จะตัด ตัดไอ้พวกที่มันเป็นหญ้าออกนะครับนี่ครับตัดออก
มันผักอะ
เรา เราตัด เราจะตัดไอ้ต้น ลำไยออกนะห้ามตัดนะเดี๋ยวตายนี่ครับ ตัดแต่หญ้านะครับนี่ครับตัดออกพยายามอย่าไปโดนต้นนะครับผม แล้วก็พยายามอย่าไปถอนนะครับ ใช้กรรไกรตัดเอาครับ นี่อันนี้เป็นต้นลำไยครับนี่คือการทำเกษตรนะผม ผมก็เพาะตั้งแต่มันยังเป็นเมล็ดนะครับตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ เราก็จะเอาไปทำการปลูกกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปปลูกตรงไหนดีเหมือนกันนะผม ไม่รู้ว่าที่จะเหลือให้ปลูกหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวจะไปปลูกกันอันนี้เป็นต้น ต้นอะไรวะ
ทุเรียน
ต้นทุเรียนนะครับหมอนทองนี่อันนี้ก็ขึ้นสูงแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้นทุเรียนนะครับ ต้นใหญ่เหมือนกันนะครับนี่ ยอดสวยงามครับมาอัปเดตกันนะผมนี่ก็ต้นทุเรียนนะผม ถามว่าทำไมยังไม่เสียบยอดนะผมไม่มียอดให้เสียบนะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เสียบยอดนะครับก็เลยปลูกไว้แบบนี้แหละ ส่วนต่อไปเป็น ก็ต้นลำไยเหมือนกันนะครับนี่ โอเคส่วนต้นเงาะนี่ผมปลูกไปหมดละ นี่เราก็จะตัดหญ้าออกกันนะครับ
ทุเรียนกันนะ
เออนี่ต้นทุเรียน ตัดหญ้าครับนี่เต็มหญ้าโอเค สี่ต้นนี้ห้าต้นนี้ เราก็ยังไม่เอาไปปลูกนะครับเราจะทิ้งไว้นี่ก่อนให้มันโดนแดดให้มันโดนอะไร เราจะไปอัปเดตต้นทุเรียนกัน ไปตามกูมา
ตามกูมา บักกบบะ
นี่เป็นอะไรวะอันนี้ อันนี้เป็นหญ้าที่สำหรับไว้ให้หนูนะผม
ยาขน
เออหญ้าขนไอ้สัตว์ <laughs> นี่ครับมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะตัดออกไปให้หนูนะครับผม ว่ามันก็เป็นข่าวไม่ดีเท่าไหร่นะสำหรับหนูผมนะโดดออกไปคู่หนึ่งนะใครเจอหนูก็ มันถ่ายมองกล้องดิมันเห็นหน้ากูหรือเปล่าโอ้ สตีนเอ้ยถ่ายคลิปอ่ะ ถ่ายไม่เป็นเลยมึงอ่ะ นี่นะครับ สองอันพอนะครับเดี๋ยวเราจะไปให้บ่อละอันนะ แล้วก็ ดูครับนี่คือการปลูกหญ้าขนนะผมก็เอาขุด ดึงถอนรากถอนโคนมาแล้วก็มาโยนทิ้งไว้นะวิธีการปลูกนะปลูกไม่ยากครับหญ้าขนสำหรับใครที่เลี้ยงหนูนะครับก็ไป ไปจัดการเอาได้ ข้างๆทางนะแล้วก็ช่วยข้างทางด้วยแล้วก็มาปลูกไว้เดี๋ยวมาดูต้นทุเรียนเอ้ย <clears throat> ต้นลำไย นี่ต้นลำไยผมก็เอามาปลูกไว้เพาะเมล็ดครับต้นลำไยต้นนี้ นี่ครับ ดูดูดูใกล้ๆนี่เออ คนดูเขาไม่เห็นนะโฟกัสให้เขาด้วย นี่ครับนี่คือต้นลำไยนะครับผมปลูกไว้ ตอนนี้มันก็ขึ้นแล้ว อันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบเดี๋ยว ผมจะถ่ายการแยก คัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบให้ดูนะว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียแล้วก็จะทำบ่อ จะสอนทำหลายๆอย่างเดี๋ยวไปดูต้นทุเรียนกันก่อนเลยอะไร โอ้ยืมแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้เป็นต้นทุเรียนนะครับผม อายุอะไร เนี่ยใส่อยู่เนี่ยโอ้ยยืมแป๊บนึง โอ้ยอยู่หน้าบ้านนู่นนะมั้ง อันนี้เราก็จะเล็มหญ้านะครับผม ถ่ายดีๆดิเออเราก็จะเล็มหญ้านะครับอันนี้ปู่ผมก็มาเล็มแล้วนะครับนี่ตัดหญ้าเอามึงดูดิโอ้โหกูชื่อเนี่ยกูจี้เนี่ย จี้มึงก็ดูดิ
ติดแล้ว
โอ้ยถ่ายเลยพี่ป่ะ
โอ้ย ไม่สงสารเลย
ถ่ายแม่งไม่ดู คนบอกเลยฟังดิฟังดิ อันนี้อ้าวยอดนี้น่าจะผัดใบนะผมเขามาดูใกล้ๆเขามองไม่เห็นสายตาสั้น นี่ครับอันนี้เป็น ต้นทุเรียนต้นที่สองนะครับกำลังแตก กำลังแตกกิ่งออกมานะครับกิ่ง แล้วก็ปู่ผมก็ได้มาถางหญ้าไปแล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้มาถางนะครับ ปู่ผมมาถอนเอาเลยนะครับไม่ได้ถางนะนี่เราก็ตัดไปครับ เงียบไปครับผมพวกนี้เป็นปุ๋ยได้หมดเลยครับเนี่ยแต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับเราจะไม่คุม เราจะไม่คุมนะครับดูชื้นนะเมื่อคืนนี้ฝนตกดูใกล้ๆดีเนี่ยเนี่ย ความชื้นนะครับ ฝนมันตกครับผม ไปไปดูต้นแรกดีกว่ามันเจริญเติบโตขนาดไหนละ ก็ดูดูหน้านี่ถ่ายหน้าพี่ ก็วาจาใดไม่สุภาพต้องขอโทษขออภัยกันนะที่นี้ด้วยนะครับสร้างเพื่อความบันเทิงความสนุกสนานนะครับเพื่อ เพื่อสร้างให้มันมีรสชาติของชีวิต เอามาดู นี่ อันนี้มันผัดใบไปนะครับมาดูใกล้ๆนี่มันผัดใบไปนะครับผม แล้วนี่ก็สูงแล้วนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่เนี่ยเอวผมแล้วนะครับดูครับนี่กำลัง กำลังสูงเท่าเอวผมแล้ว แต่ทำไมผมไม่ปักไม้นั่นเหรอครับ เพราะจะให้มันโตเองของมันนะครับให้มันโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆไปถือว่ามันแข็งแรงแล้ว เอาเดี๋ยวเอาหญ้าขนไปให้หนูกันอาไปดูหนูกัน หนูมันนอนหลับหรือยัง อับอับ อ๋ออันนี้เป็นหนู หนูพุกใหญ่ เนี่ยเราก็จะให้มันหมดเลยนะครับผม อันนี้มันร่องรอยขี้หนู แสดงว่ามันมี มันมีเพื่อนมันมานะเมื่อคืนนี้ เพื่อนมันน่าจะมาช่วยมันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผม เพราะว่ามีรอยกัดด้วยนะครับนี่ มีรอยกัด นี้น่าจะเป็นรอยหมาหรือรอยหนูนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นรอยหนู เดี๋ยวผมจะเอากรงมาดักนะครับคืนนี้ ดักไอ้ตัวที่มันมากัด นี่เป็นหนู เขาอยากเห็นหนูปะวะ ดูใกล้ๆ นี่ครับ
เวียบเลย
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งกัดคอมึงนะไอ้สัตว์ ทำให้มันตกใจอ่ะ นี่ครับกำลังนอนหลับกันอยู่นะครับ อันนี้เป็นหนู ผู้สามเมีย เอ้ย ผู้หนึ่งเมียสามนะผม โอ่งนี้ กำลังนอนอยู่ครับ เอาหาต่อ
โอ้ย บ้าไงเนี่ยมึงออกไปเนี่ยกูมากไงอันยางอ่ะ
บอกว่าหนูมันมากัดเปล่าเนี่ยมีขี้หนูอ่ะ
ยางมันบ่แงงน่ะมึงคันมันแงงแงงกันน่ะมึงเดินน่ะ โอ้
ผมได้ครอบมันไว้เด้
ย
ดึงทำไมเนี่ย
บ่ อันนี้แน่นะมึงหันไปได้หรอก นี่มันจะขาดพ่อมา
ท่วม หมดขึ้นว่ะ
ดูข้างหลังด้วย
มุดได้นะมุดขึ้นได้นะ
เข้าไปไม่ได้แล้ว
เข้าไปไม่ได้ดัก
อยู่แล้ว
ก็เรามาอัปเดตกันต่อเลย นี่เป็นต้น ทุเรียนที่เราสามารถจะเสียบยอดได้ เราก็ตัดตรงนี้แล้วก็ปาดลงไปแล้วก็เสียบยอดเลยนะครับ
ว่าว่าไงนะมันยังย้ำกับต้นแล้ว
แต่ยังไม่เสียบยอดแล้วนะครับผม เราก็จะ ดูว่า อันนี้น่าจะเป็นต้นลำไย อันนี้ต้นลำไย ดูใกล้ๆต้นลำไย แล้วส่วนอันนี้ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ผมก็เอามาปลูกไว้เสียบยอดเหมือนกันแต่ไม่ขึ้นดูแล้วไม่น่าจะขึ้น ก็ไม่เป็นไรครับมันไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร ไปไปดู อันต่อไปกันดีกว่าเหนื่อยแล้ว
โอ้ยไอ้บ้า
บ้าภาษา
นี่อันนี้เป็นปลาไหลครับผม
ไหนวะ
ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับปลาไหล
ไหนวะ
เอ๊ะปลาไหลอยู่ไหนวะ ไม่เห็นเลยมันยังไม่ขึ้นมาให้ดู เดี๋ยวรอรอดูกันต่อไปนะปลาไหลนะครับบ่อนี้ผมเลี้ยงหอย หอยแล้วก็ปลาไหลนะครับ
อะไรยังไงวะ
สองสองอย่าง มีหอยด้วยปลาไหลด้วยโอเคไป
ฮ้อน
ร้อนร้อน เอาถ่ายดิก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะผมสำหรับ อี พี นี้เป็นการทำเกษตรและก็ธุรกิจเล็กๆน้อยๆนะใครสนใจหรือจะติดต่อซื้อหนูซื้อกบ ซื้อ การเรียนรู้การปลูกทุเรียนอะไรก็คอมเมนต์ทักเฟซมาได้ครับ
บะมันเลอ
ไป let's go ปิดคลิปไป